ถ้าหนุ่มที่แอบปลื้มดันลืมรูดซิปมาออกเดทแรกกับสาวๆ โอ้ว้าว เปิดเผยจริงๆ อุ๊ยเฮียล้อเล่น แหม สาวๆ ควรจะบอกหนุ่มของคุณด้วยที่ไหนดีล่ะ ที่จะทำให้เขาอายน้อยที่สุด ถ้านึกไม่ออก ลองมาดูสามสาว Heart Attack เขามาแนะนำกัน
สาวหวาน
เล่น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 เอ้ย ยืนทำอะไรเนี่ย
อะไรวับแวบ
เออ อืมก้มดู
ทำไมไม่รู้ซิป ไอ้ จะบอกไงดีเนี่ย
อืมเออ วันนี้อากาศดีนะ เย็นเย็นหนาวหนาว
เอ อนี่นี่นี่ตัวมาเล่นเกมกระจกเงากันไหมนี่เนี่ยมีกระจกอยู่ด้วย เคยดูไหมสนุกนะเหมือนเกมโชว์เมื่อสมัยก่อนไง
อ๋ออ๋ออ๋อ ไอ้ที่เล่นเหมือนกันน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่ทำตามเขาอะโอเคปะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวดูเวลาสิ มันยังเหลือได้ได้ได้
นี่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 ตัวเองไปยืนฝั่งนู้นเราอยากเล่นนะสนุกนะ
อ่ะสักเกมสักเกม
อ่ะอ่ะ ทำตามเขานะ
ทำตามตัวเองเหรอโอเค เออ เออเอออาจารย์ อาจารย์อาจารย์เออ
ยกมามา
โอ้โอ้โอ้โจโอ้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 
ลงลงลงไปลงไป
เออ เฮ้อ เออ
เห็นหรือยัง
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ยลืมลืมลืมดึงดึงอึ๊บ
เห็นเห็นดูดู
ใครเห็นไปบ้างแล้วเนี่ย เออ อ่ะยังยังเล่นต่ออืมเออเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเลยไอ้ตัว เยี่ยมจริงๆ
หวานเก่งจังเลย สาวหวานใช้วิธีชวนชายหนุ่มเล่นเกมกระจกเงาทำท่าเลียนแบบให้รูดซิปตามง่ายๆแค่นี้ดูดีน่ารักแถมไม่ทำให้ฝ่ายชายอายอีกด้วยแหมใครจะรู้อ่ะ ไม่บอกดีๆจะให้เล่นทำไมนะ
กลัวตัวอายอ่ะ
สาวเปรี้ยว รอเธออยู่นานไม่มาสักทีนะเออ
ให้ตัว
หวัดดี
สวัสดี
หวัดดีจะเปรี้ยว วันนี้มีแต่คนมองรู้สึกหล่อๆ
อ่ำ คือว่าไม่รู้ตัวหรือไง
เปรี้ยวว่าไหมว่าเราหล่อนะ
เฮ้ยนี่มีอะไรให้ดูล่ะ
อะไร
นี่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 อืมคือว่านี่นี่เธอโดเซ
อะไร
อุ้ยหล่น
โอ้กระดาษค่อยๆลอยลง
เก็บมันหล่นเก็บให้หน่อย
โอ้ยแม่บ้านก็มี
เอาน่ะ
อ่าเก็บให้ก็ได้
ยังไม่เห็นน่ะนี่นี่นี่เธอดูอันนี้สวยอุ้ยหล่นอีกแล้
โอ้ล่วงแล้ว
ว
มือไม้เป็นอะไรนะเปรี้ยว
ทำไมยังไม่เห็นนะ
อ่อนเปรี้ยเพลียแรง
นี่เคยเห็นป้า
อืมรู้จักเกาหนัง
อุ้ยหล่น
เกาหนังไก่ล่วงเออ
หลายรอบแล้วตาถั่วหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนั่นเล่นอะไรของเธอเนี่ย
คือไม่รู้สึกเลยใช่ไหมมันคงจะเล็กเกินไปละสิ
เอาคืนไปเอาคืนไป อืม
ดูนี่ดินสอ
โอ้ล่วงเลยปัดปัดโอ้โอ้สะกิดสะกิดโอ้โหตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่รู้ตัวเนี่ยเอ้ย
หล่นลงมา กว่าจะรู้
เออ
นี่ถ้าไม่รู้อีกจะเด็ดออกมานะ
อ่า เอาปากกาขึ้นไป
อืม
สาวเปรี้ยวพยายามทำทุกวิถีทางด้วยการทำของตกใส่ตรงหน้าผู้ชาย พอเขาก้มลงหยิบก็จะเห็นเองว่าตัวเองลืมรูดซิป แต่ถ้ายังไม่เห็นอีกก็ตาถั่วเกินไปละ
ไปเที่ยวดีกว่า
ไปไปเที่ยวกัน
ก็ว่าทำไมมีแต่คน
โอเค
มอง
สาวก๋ากั่น
เครียดจริง
วันนี้รู้สึกหล่อเป็นพิเศษอะมีแต่คนมองอะเปรี้ยว
ๆอืม
แบบ
มองอะไรยัง
มั่นใจอะมั่นใจอะ
คือ มองอะไรอ่ะซื้อกางเกงมาใหม่เหรอ
อะไร อ๋อรองเท้าเพิ่งซื้อมา ก็รู้ว่าตัวเองหล่ออะ
เนี่ย เนี่ย
อะไรอะไรอ๋อพื้นเขาเงาดีที่แม่บ้าน
ฉันหมายถึงตรงนี้
อะไรไม่เห็นอะไรเลยเออ
คือจะต้องให้ก้มลงไปดูตรงตรงนั้นเลยใช่ไหม
ก็เขาก็แต่งตัวดีนะเออดึงกางเกงขึ้นมาแล้วก็คาดเข็มขัดไงจ๊ะเออเปรี้ยวก็
คือคือลืมอะไรไปหรือเปล่า
ก็เสื้อก็ใส่กางเกงก็ใส่แล้วลืมอะไรล่ะ
ตรงส่วนนี้
อ้าวเอ้ยแล้วแล้ว
ทำไม่เป็นใช่ไหมมาฉันรูดเอง
อู้อู้ทำ
อือ
รูดรูด
นี่อือ
อู้เบาๆเดี๋ยวโดนสิ่งน้อย
แค่เนี้ย
เออ เออ
อยากให้รูดให้ก็ไม่บอก
เออแน่นดีกระชับก็ว่าลืมอะไร
อ่อยใช่ไหมอ่อยใช่ไหม
สาวก๋ากั่นรีบรวบรวมความกล้าท้าความอายกลั้นใจบอกฝ่ายชายไปเลยตรงๆดีกว่า ก่อนที่จะมีคนอื่นมาเห็นด้วย จะอายหนักกว่าเก่าทั้งเราและเขานะ
ก่อนที่จะไปอายคนอื่นเขาต่อเนาะ
ลมเย็น